สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมา วันนี้นะครับเราจะมาแบบว่าเก็บส่วนผสมใหม่กันนะครับ ส่วนผสมนี่มันแบบว่าเก็บยากมากนะครับ โอเค ไปงั้นเราไปเริ่มเก็บกันเลยนะครับ เป็นส่วนผสมแบบว่าไข่อะไรอะไข่ภูเขาไฟ เก็บยากมากๆ นี่เห็นรูปใช่ไหมนี่ไอ้นั่นแหละภูเขาไฟทั่วโคตรหาเราต้องเข้าก่อนจะถึงแบบเวลาไอ้อะไรสมมุตินะไอ้นี่คือสมมุติเวลานะ สมมุติตอนนี้เป็นเวลาตี 10 ตี 11นะ สมมุติตี 11นะ สมมุตินะโอเคสมมุติก็คือตอนนี้เป็นเวลาตี 11เราอาจต้องรีบมาก่อนที่อันนี้เอ๊ะอะไรก่อนที่มันจะถึง ถ้าเรามาสมมุตินะ โอเค ตามความเป็นจริงเลยชั่วโมงไหนก็ได้แหละ เราห้ามมาเกินแบบว่าไอ้นี่คือเป็นหลักนาทีนะ เราห้ามมาเกิน55นาที ถ้าเรามาเกินจากนั้นนะเราจะไม่สามารถเก็บได้ เราต้องมาอย่างน้อยต่ำกว่า55นาที54นาทีอย่างน้อยต่ำกว่านั้นแหละ ถ้าเรามาเร็วกว่า5แต่ถ้าเรามาช้ากว่า54มันขึ้น55เมื่อไรคือเราจะเก็บไม่ได้แล้ว มันจะขึ้นช้อยแบบว่าด้านซ้ายแต่เดี๋ยวดูนะยังไม่ถึงแบบว่านี่คือเราถ่ายตี 7นะ ตอนนี้คือเวลา53นาทีอยู่เตรียมน้ำยาบินไว้ดีๆเสียงอาจจะเงียบนะมันขึ้นไปจุดไปกันแต่เดี๋ยวมันจะขึ้นช้อยมาเนี่ยมันจะมีเวลาตรงนี้อยู่ไข่กบไฟผสมได้หลายอย่างเลยนี่ใกล้อะอีกนาทีเดียวอ๋อฮะ <coughs> เพื่อนนายเข้าไปทำอะไรนะอ๋อเราทำอะไรกันดีเพื่อนอ๋อไม่ต้องพูดแล้วเสียงแบบนี้ไม่ต้องพูดโอ้มากก็ช้าเกินไปแล้วว่าโอเคใครอยากให้ลงคลิปใครอยากให้ลงอะไรในคลิปหน้าก็บอกได้เลยบอกมาได้เลยนะครับใครอยากให้ลงคลิปไหนคลิปหน้าลงอะไรบอกมาได้เลยมีทั้ง Free Fire เกมรถถัง Roblox Minecraft เป็น Minecraft แบบว่า Minecraft อื่นนะไม่ใช่ Minecraft เททำไมยังไม่ขึ้นวะเนี่ยสงสัยมันต้องนานกว่านี้สักแป๊บไม่รู้อะอย่างน้อยต้องมาแบบว่าต่ำกว่าอย่างน้อยต้องมาสักประมาณ50นาทีกว่าๆ พอเดี๋ยวน่าจะขึ้นแหละ มันจะหมดเวลาตรงช่องนี้น่าจะขึ้นแน่เลย คุยขออนุญาตแป๊บนะ เป็นไรวะเนี่ย ลบไฟล์ ไฟล์เยอะว่ะ ไฟล์เยอะอีกแล้ว โอ้ย ขี้เกียจลบ มันชอบเป็นแบบนี้ ต้องมาล้างไฟล์อะไรเนี่ย เออ ลบเสร็จสักที เล่นเกมกันต่อนะครับท่านผู้ชม ขออภัยนะเมื่อตะกี้ มันลบไฟล์อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ได้ไหมวันนี้ ผมว่าจะได้ ถ้าไม่ได้นะ ไป จบแน่วิดีโอนี้ถ้าไม่ได้เนี่ย ฉันจะต้องทำอะไรให้ โอเค หากใครชอบวิดีโอเนี้ย ไลค์ให้เยอะๆ ด้วยนะ มันจะได้มีแรงบันดาลใจเหมือนวิดีโอก่อนที่ผมทำไป มีคนยอดดูกว่า 900 กว่าคน ผมคิดดูดิท่านผู้ชม 900 กว่าคน การยอดกดไลค์นี่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย 48 คนเอง <sighs> ชาติไหนมันจะขึ้นวะ ไปหาอะไรทำดีกว่า ไปค้าง ค้าง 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 ท่านผู้ชมขออภัยนะ ค้างเมื่อตะกี้ ไม่รู้เป็นอะไร โทรศัพท์มันเป็นแบบเนี้ยปกติแล้ว โทรศัพท์ผมมันเป็นแบบนี้ มันกลายเป็นเรื่องธรรมชาติไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ไงแมงกะพรุน เก็บดีกว่าจะได้เพชรมา เก็บ เอาไป ใช่ เย่เพชร โอ้ย ระเบิดแล้ว ไปดีกว่า นี่ไงขึ้นแล้วเนี่ย มันจะเป็นด้านซ้ายเนี่ย จะขึ้นแบบอันเดียวก็กดเยสไปเลย ทีสักเดี๋ยวรอแป๊บนะ อ๋อ มันจะขึ้นช่วงประมาณนี้ อ๋อ มันจะขึ้น โอเค มันจะมาสักประมาณ เหมือนเมื่อตะกี้แหละ เนี่ย มาแล้ว เดี๋ยวก็เล่นไปได้สักแป๊บนึงเดียว พอหลังจากเราได้มาใช่ไหม เราก็จะจบวิดีโอเลย เข้าใจ มา ต้องรอเวลาอะไรเนี่ย เสียเวลา เสียเวลาตรงนี้ ต้องมานั่งรอเนี่ย เดี๋ยวผมขอไปหลบภัยก่อน เร็ว ฐานทัพ ฐานทัพ เดี๋ยวผมไปสร้างฐานทัพแป๊บ ผึ้ง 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 หยิบผึ้งเข้ามา ชึบ ลบไอ้นี่ออก ชึบ รีเซ็ต ชึบ กิน แล้วเดี๋ยวภูเขาไฟระเบิดปั๊บ ผมจะเข้าไปอยู่ในนั้น เข้าไปอยู่ในนั้นรังผึ้ง เพื่อความปลอดภัยไงครับท่านผู้ชม โอเค นั่นไง เฮ้ย ภูเขาไฟมันดูท่าแล้วมันจะระเบิด ต้องไปรายงานแล้ว ต้องไปรายงานปัญหา จุบ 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 ท่านราชินี ตอนนี้มันกำลังเกิดเหตุการณ์ในนู้นแล้ว ภูเขาไฟมันกำลังจะระเบิด ทำไงดี เราก็หลบอยู่ในนี้ไง โอเค ราชินีบอกว่าให้เราหลบในนี้ เพื่อ รอแป๊บ มันกำลังจะเกิดแล้ว อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เดี๋ยวหมดเวลา นี่ไง เริ่มแล้ว มันจะขึ้นเพลงแบบนี้ นี่มันเริ่มต้นขึ้นแล้ว เฮ้ย เจดวงอาทิตย์มันตกเร็วผิดปกติวะ ท่านผู้ชมเห็นไหม ดวงอาทิตย์มันตกเร็วผิดปกติอะ โอ้ย มันลงแล้ว โอ้ย เกิดอะไรขึ้น ต้องหลบไปแล้ว แล้ว ไปหลบเร็ว ไปหลบเร็ว มาวิน อือหือ ไปแล้ว หนีแล้วจังหวะนี้ ไปดีกว่า นี่ไงเริ่มแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น โอเค เรามาดูสถานการณ์กันดีกว่า คลิกรีเซ็ต ดุเดือดมาก ปรุงน้ำยาไปด้วย โอ้โห โคตรดุเดือด ปรุงน้ำยาไปด้วยภายในเวลาเดียวกัน เก็บกิน โอเค มา โอเคนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเองนะครับ XDKKLL2553 รายงานข่าวนะครับ ตอนนี้ภูเขาไฟได้เกิดเหตุร้ายแรงนะครับ ตอนนี้ทางเรากำลังแบบว่าตรวจสอบนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้นะครับ โอ้โห แม่งรายงานข่าว โอเค ตอนนี้ภูเขาไฟมันเริ่มปะทุหนักขึ้น หนักขึ้นเรื่อยๆ โอเค ตอนนี้ภูเขาไฟได้หยุดปะทุไปแล้วนะครับ ทำไงดีอะ อือหือ เร็วๆ ใครจะยิงปืนใหญ่สละชีวิต โอ้โห มีแล้วคน ระวังทุกคน ตาย เกิดใหม่ เกิดใหม่ เดี๋ยวฉันจะสละชีวิตเองทุกคน ลาก่อน ฉันจะสละชีวิต บาย เพื่อโลก เอื้อ อุ้ย ขึ้น ขึ้น ทุกคนขึ้นไปเร็วๆ โอ้ย ทำไมต้องขึ้นโอนี่อะ ไปเลย มา มากาด มาวิน โอ้ ไฮเดอ ได้เลยมาวิน โอ้ ไฮเดอ เองไม่ตายว่างเลยมาวิน โอ้ เราไปดูกันเถอะ เดี๋ยวมันจะมีคนโดดอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวมันจะมีคนโดดจากภูเขาไฟ นั่นไง ไม่ได้เห็นเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย คุณอย่าไปเลยนะ เฮ้ย อย่า อย่า อ้าว ไปไหนวะ มองไม่เห็นโว้ย มันเกิดอะไรขึ้น มาวินเราทำไงดีเนี่ย โอ้ย หน้าจอเป็นไรวะ โอ้ย ท่านผู้ชมครับ ขออภัยนะครับ หน้าจอเป็นไรวะเนี่ย เสกมาวินเอาน้ำยาอะไรดีวะเนี่ย ทำไมหน้าจอเราหายค้างวะเนี่ย ตายดีกว่าแบบนี้ รับไม่ได้กับหน้าจอ โอเค ท่านผู้ชมก็ขออภัยนะครับ โอเค ต่อไป โอเค มาเดี๋ยวต่อจากนี้ก็เป็นอันอธิบาย เพราะผมเล่นต่อไม่ได้ หน้าจอมันค้างอีกแล้ว นี่แหละครับ พอผมลงยูทูบเมื่อไหร่เนี่ย โอ้ย เป็นแบบนี้ทุกที อ้าย ขี้เกียจ เนี่ย มันชอบขึ้นแบบนี้ ตายดีกว่าที่จะเป็นไร หลังจากนั้นเราก็ต้องแบบว่าฆ่าบอสในการผสมน้ำยาที่ก็ยิงใส่บอสใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็แค่บินไปตรงที่บอสมันอยู่ หลังจากนั้นเราก็จะได้ไข่มังกรมา โอเค ไม่ใช่ ไข่ลาวามา ก็ออกแล้ว ลาก่อนนะครับท่านผู้ชม